สำหรับสุดท้ายนี้ ตางร้านขอหื้อลูกก๊าทุกท่านมีความสุขในงานบรรยากาศปี๋ใหม่เมืองนี้ เดินทางปลอดภัย สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทในเครือหมูอินเตอร์กรุ๊ป หมูอินเตอร์ ขอบคุณเจ้า